อีพีที่สามนะคะบทที่สิบสองบทสวดที่สิบสองถึงบทสวดที่สิบหกนะคะบทสวดที่สิบสองพระคาถาชินบัญชรชยาจนากตาพุทธาเชวะตะวะตามาลังสาวาหนังจะตูสัจจาสักังละสังเยปีวิงสู่นาลาสภาตันหังกันละทา โยพุทธะอัฏถวีสตินาคยาสัพเพตติจิตตาไมหังมัทธะเคเต,เตมุนิสัสลาศีเสป,ปติทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจนสังโคปติทิโตไมหังอุเลสัมภาคุณากโหกาหะทะาะท่าเยเมอนุรุตโธสาลีปุโธจทัทคิเนโกนทันโยปิคาพ,พัตมิงโมคละลาน วาจะวามาเกทักคินเนสจะวาเนีไมหังอาสูงอาทันจะมะลาหุลากัสปะกสปโปจะมหานมูออุพาลุงวะมะโสตะเกเกสโตปัติภัสมีงสุริยะวะปะกาโลนิเสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุขะโว กุมาลากันสปโปเทโลมเหสูงจิตตาวาทโกโสมัยหังวาทะเนนิตังปฏิทาสิคุณากโลปุนโนอังคุลิลลมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาเตตเกกะปะมามะสีเศสศีลาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกา อิตาติติมหาเถลาชินาวชิตวันโตชิโนทสาชาลันตาสีลเตเชนะอังคามีสุสันนิติตารัตตะนังปุโลอาสิกทักคิเนีเมตาสุกะลังและชังคังปัตตาโตอาลิวามีอังคุลิมากาลัง คันยะคันทาโมละปลิตตันจะอาณาปาลิยะสุตกังอากาเสชะตานังอาสิเสกาปลิละสันทิตาชินา,นานานาวละสังกยุตาสัตตปาาไลาลังกาตาวาตาปิตาทิสัตชาตาพาหิลันมัตตุปัทวา ถ้าเสกาวินังยันตุอนันตาลินลิชินนะชิวาชิชชิชน,นะเตชาสาสะวะโตเมสเกจินะทาสาสัมพุทธาปัจชเลชิน,นะวันทเกสามมันหิวิหะรันตังมหิตะเลสตาปาเลนไมสัพเพ เตมหาปุสริสาภาชาภาอิเจเต,เตมันโตสุขโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุทันเวนะสัมพุทธลุภาเวนะชิตาริสังคูสังคารุภาเวนะอิจิตสัมพานุภาเวนะไหนละ ชิตาลิสังโกสังคานุภาเวนชิตันละตาโยสัตธรรมานุภาปะสัตธรรมานุภาวะปาริโตจะลามิชินะปัญชะเลติบทสวดบทที่สิบสามนะคะบทสวดพระหูม,มหาภากาพระหูสหะพระหูสหะสามารถพินิมมิมาตะสาวุธันตัง สีเมฆลังอุทะโคละสาเสนมาลังธานาชีธรรมวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชนะมังคลามิมาลาดิเลกอภิปุณิตะ,ตะตะสัพพะรันติงโมลัมปานาวะกะมะขะมะทะทะรักชังขันติสุทันตาวิจินาชิตวามุนินโตกันเตชะสาพระวันตุเตชายะมังคลานิ นาคาคิลิงคะชาวาลังอิตะมันตะผู้ตังทาวคีจักกะมสะสานีเสสานีวาสุก,การุนนันตังเมตัมผู้เสกะวิจินาชิตตวามุนินโทตันเตจะสาพวันตุเตชยะมังคลรานิอ,อุขีตลัศขัดขะมาติหัตถสุทาลุนนตันทาวันติโยชนะปะทัง อุคูลิมาลาวันตังอิทิพิสังขตะตโมชิคโนมุทินโนตันเตชะสาพวันตุเตชยมังคลานิกันวานะกันจะมุทลังอีวะคัมพินิยาจินยายะาทุกขะจาวะวะวะจะนังชนะนกายะมะเช สันเตนะโลมะวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหาเยตติสัจจากาวาทะเกตุงจะพาพิโลปิตามาโลอติอันทะูตังปัญญาปทีปะทะลิโตชิตตวามุนินโทตันเตนจะสาพวันตุเต ชยะมังคลา,านินันโทปะนันถาภูตายังวิริยังมหิตลจิงปุเทนะเสเทนะ,สะเสระภูคสเคนะนะทามาปยันโตอิจูปะเทสะวินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาพวันตุเตชยะมังคลา,านิ ทุกขาหาทิติพุชเเคนะสุทักถาหัดทั้งลามิรามังวิสุทธิชุติมิทิทักกาพิธานังยานาคาเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพวันตุเตชายะมังคลานิเอตาปิพุทธชะยามังคะระัถาคาถาโยวาจาโนทิทีเนสเตมะตันติหิวานา เนวิชิธานีวิปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยะทะโลละปัญโยมหาการุณีมหาการุณิโกธานนนาธะนาโถหิตายะสัมพะทาปานิดังบุญเลวาปรามิสัมภาปันตูสัมโพมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัตเชนะหูนตุเต,ตชย,ยังมะลังชาโตชัยันตัวพที่โตมูลีสัตกะรังนันทาว,ะว,ะว,ะวะัตวโนเอวังเต,ว,งตวังวิชโยหนติชัยันตุชยมังคาเลอปปาลาชิตาปักลังเกสีเสปฐาวิโปละเกอพินโลกเกสัมภาพุทธานังอปปอปปะ ปโตนโมปะโมติสูนักขันตุสูุสนักขัดตังสู่มังคลังสูงป่ปะพาตังสูงผูหิตังสุธานสมุตโตจะสูยิบจังละมะจาริสุปะทิขินางกายากรรมังวาจากรรมังปะทักขีนางมโนกรรมังปะทักขินีนนตะธรรมยยาปะทิ ชิลานีกันตะวานะสะทันตันเตปทัทชิเนพระวัตูสัพท์พระมัคคลังรักขันตูสัพทพ์เทวดาตาสัพพระพุทธานะนุภาเวนะสถาโหนตูพระวันตุเตพระวัตูสัพท์พระมังคลังรักขันตูสัพทพ์เทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะสัทาสุนตีพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลังรัดขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทาสุนตีพระวันตุเตบทที่สี่ปัตตะปฏติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะทา เนนะพระวันตุปุชิตาโสทีกะลนตะวิหารมันทะเลเกเทราจะมัชมานวาตากาจะพิกโวสาลามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิขามาจะาอริศลาสัปานาปูตาสุชิตาพระวันตุเตชะลาพุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสธชาตาอัฏฐโว ปะปาติกานิยากิกังธรรมะวะังปะจิจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยังธาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมัท่าราจะปุคลาสังโคโหนตุสมังโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหเหิอัมเหละขันตุสัมธรรมโม สัพเพปิธรรมะจาริโนวุธิิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอรลยัปปะเวทิเตปุสันนาหูนตุสัพเพปิปานิโนพุทธะส,ส,สาสาลาเนสัมมาทาลังประเวชันโตกาเลเทโวปวัสตสุว,วุธิกายวุธิภาวายะสันตนังสาม,มิลังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะ อักขกละชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทาบทที่สี่บทสวดเ,เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขํขปัตตาจานิคทุกขาพระยำปัตตาจานิาพตตาานพระยาโลกกับปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอภิหิสัพพตังปุณณะสัพพทังสัเพเทเทวานุโมทันตุสัพสัพพิตาสิทธิยาทานังพระทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพาพาภาวนาพิรตาหูนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระลัตตาปัต เจกานัตจันจะยังพลังอรหันตานัตจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสบทสวดบทที่หนะคะบทสวดสุมังคลคาถาโหทีสัพพัง โหตุสัพพังสุมังฆะลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสนทีโหนตูนิรันตลงโหนตุสัพพังสุมังฆะลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสนทีโหนตูนิรันตลงโหนตูสัพพังสุมังฆะลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสนทีโหนตุนิรันตลง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประสูตดพระประลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนและพรม,มะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษตจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ุการด้วยเธอสาธุจบแล้วค่ะ